เมืองทองเปิดตัวสวยเกมลุกมาแต่ยังมีสิ่งที่น่าห่วงด้านบียูลุกลับปรับด่วนก่อนเจอบุรีรัมย์ขณะที่เอกนิษฐ์ต้องปรับตัวให้ไวที่อุระวะเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเกรเน่กาโนล่าบาพัทนะครับที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นมีประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่ม5กรัมเพียงแค่70แคลนะครับมี2รสชาติให้ไปเลือกทานนะครับรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรส cookie and cream ราคาเพียงแค่12บาทซื้อกันได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาคลิปนี้ไม่รอช้าเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ในคลิปนี้นะครับมาจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของทัพกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดกันหน่อยนะครับทีมยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลไทยลีกที่ล่าสุดได้ลงเล่นเกมอุ่นเครื่องการกุศลด้วยการเปิดบ้านรับการมาเยือนของทรูแบงคอกบรรยากาศเนี่ยคึกคักและก็สนุกสุดมันอย่างมากแล้วก็เป็นเมืองทองนะครับที่ชนะแบงคอกไปด้วยสกอร์4-1แต่เกมนี้ทั้ง2ทีมก็ไม่ได้ใช้ชุดหลักชุด full team เจอกันนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งแบงคอกเนี่ยเก็บนักเตะตัวหลักไม่ได้มาลงเล่นไว้เยอะเพราะว่าเขาจะมีเกมอุ่นเครื่องนัดต่อไปรวมไปถึงเขาเตรียมความพร้อมในการไปเจอกับบุรีรัมย์เช่นเดียวกับเมืองทองในช่วง 11 ผู้เล่นตัวจริงชุดแรกที่ลงไปเนี่ยก็แต่ละคนอาจจะไม่ใช่ตัวหลักแบบเต็ม 100% นะครับแต่ได้เห็นฟอร์มการเล่นของนักเตะใหม่อย่างณัฐวัฒน์ แล้วก็มีธีรพัฒน์ลหบุตรเซนเตอร์ทรงวุฒิไข้ควร แล้วก็มีในส่วนของกองกลางก็วงศกรชัยกุลเทวินธีรพลเยาะเย้ยหน้าเป้าเป็นฟ้องปรเมศอาจวิไลได้เห็นนักเตะดาวรุ่งอย่างสลายุทธอยู่สืบเชื้อปิยณัฐทอดสนิทใช่ไหมแล้วก็ประตูโสพลวิทย์ ครึ่งแรกเนี่ยต้องยอมรับว่าเมืองทองกล้าเล่นมากนะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ผู้เล่นชุดหลักแต่อย่างที่บอกว่าเมืองทองเขามีระบบอย่างชัดเจนในยุคมาริโอคือบอลบิวอัพแกะ pressing ในช่วงแรกๆอาจจะแบบตื่นตระหนกกดดันไม่นึงอาจจะมีพลาดแต่พอเข้าสู่เกมได้ปรากฏว่าเฮ้ย กล้าเล่นนะแล้วก็ชุดที่เมืองทองส่งลงไปเจอกับแบงคอกในชุดแรกเนี่ยเล่นได้เซอร์ไพรส์ผมมากนะนำไปก่อน 1-0 ด้วยจากความผิดพลาดของประตูแบงคอกอย่างวรุษ เตะบอลออกมาไม่ดีแล้วก็ไปเจอสลายุทธอยู่สืบเชื้อยิงไกลเข้าไปนะครับคือแบงคอกก็ไม่ได้ ชุดดีอยู่นะก็มีพุทธินันท์วรรณศรีใช่ไหม มีมาเนลทอมนะครับมีบุญทวี มีวันชัยรัชนาถชนานันท์ขยาวัฒน์อานนท์คือตัวดีอยู่แต่ต้องยอมรับว่าแบงคอกมีหลายสิ่งที่ต้องปรับแต่เมืองทองนี่กล้าเล่นมากบิวอัพสู้เด็กวิ่งเยอะปรเมศก็เด่นนะแล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยเมืองทองก็มีการปรับส่งตัวหลักลงมาอย่างบินลงได้เห็นละทิสตองโด สุวิทย์ไปพรมราช วีระเทพคคนะคำยก แล้วก็มีเจริญศักดิ์ สเตฟานเชโปวิชลงมาแล้วก็ยิงประตูได้ด้วยนะลูกนี้เชโปวิชทำได้ดีมากโดยรวมแล้วเป็นเกมที่ผมมองว่า เอาทางฝั่งเมืองทองก่อนได้เห็นหลายๆอย่าง อ่ะสิ่งหนึ่งที่ผมชอบในเกมนี้คือระบบวิธีการของมาเร็วยังคงยึดและทำได้ดีกว่าเดิมคือเล่นเกมรุกได้รวดเร็วฉับไวมากขึ้นและเฉียบคมอย่างประตู2กับ3เนี่ยเจริญศักดิ์กับปรเมศคมมากนะเมื่อวานปรเมศเนี่ยผมว่า เขามีทุกอย่างยกเว้นจังหวะจบที่ถ้าเกิดปรับจังหวะจบดีกว่านี้โอ้โหผมว่าเขาเป็นกองหน้าของเมืองทองที่ฝากความหวังไว้ได้เลยนะแต่ติดอย่างเดียวทำดีทุกอย่างและจังหวะจบยังไม่เฉียบคมแต่ดีที่ได้ลูกหนึ่งแต่ผมว่าฟังในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงเนี่ยผมว่าสลับกับเชโปวิชมันส่วนเชโปวิชเนี่ย ดาวเตะเซอร์เบียคนเนี้ย ความเพชฌฆาตในศูนย์หน้าสูงนะหลุดไปโอกาสไม่กี่ครั้งก็ยิงได้เลยเฮ้ยผมว่าคนนี้จะเข้าสไตล์มากกว่าเอเนียเพราะว่าเขาหาพื้นที่หาช่องดีแล้วก็ตัวใหญ่บังบอลได้ด้วย บินลงเนี่ยผมว่าต้องปรับเรื่องของความเข้าใจกับเพื่อนร่วมทีมหน่อยเพราะว่ามันมีหลายจังหวะที่เขาไม่เช็คล้ำหน้าและเกือบโดนต้องปรับจุดนี้แต่เขาได้ตัวใหญ่และเข้าบอลหนักนะครับ ส่วนทิสตองโดผมมาตรฐานเขาดีอยู่แล้วแต่เพียงแค่ลูกเปิดยังคงไว้ใจยังไม่ได้แต่ผมว่าทิสตองโดมาทำให้แนวรับฝั่งขวาแลนนิ่งแต่แบ็กซ้ายต้องปรับทั้งคู่เลยสุวิทย์กับณัฐวัฒน์ทวันสองผมว่า เขาอาจจะ ตื่นไปหน่อยผมว่าต้องปรับความนิ่งมากกว่านี้ประตูเนี่ยกลายว่าผมชอบนะโสพลวิทย์รักญาติเฮ้ยเขากล้าเล่นน้องคนเนี้ยกล้าเล่นกล้าบิ้ว แต่ที่บอกว่ามันเป็นเรื่องของประสบการณ์ที่เขายังน้อยอยู่แล้วเขาเพิ่งได้เดบิวต์กับเมืองทองจริงๆ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือเรื่องของส่วนสูงนี่แหละ180เดี๋ยวมาเจอลูกบอมจะเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดพูดถึงว่าเข้าแท็กติกมาริโอไหมเข้านะครับโสพลวิทย์เนี่ยแล้วก็เฮ้ยผมว่าปั้นได้คนเนี้ยถ้าจะถามว่าใครเป็นมือหนึ่งตอนนี้ของเมืองทองผมว่าโสพลวิทย์โอเคเลยออกบอลกับเท้าดีแข่งกับพีรพงษ์เรือนนินและกันที่จะหายเจ็บกลับมาก็โดยรวมแล้วเมืองทองยัง คงน่ากลัว แต่อย่างที่บอกว่ามีหลายสิ่งต้องปรับคือด้วยการที่เกมรับมันเปลี่ยนใหม่เกือบยกชุดอ่ะอันนี้ต้องปรับ ในการแบบ ยืนล้ำหน้าเช็คไลน์ล้ำหน้าอะไรมาบานนี้แต่เกมรุกผมไม่ห่วงเกมรุกดีเมืองทองอ่ะนี่ยังไม่เห็นวิลเล่นพ็อปพิชาอุทานะผมว่าน่าจะดีขึ้นอันนี้เป็นสั่งเมืองทองนะส่วนทูแบงคอกเนี่ยเราได้เห็นแล้วคือผมว่าฟุตบอล แบงคอกนี้ของโค้ชแบนเนี่ยเขาใช้ความชัวร์แต่เกมเนี้ยพอไม่มีนักเตะต่างชาติเนี่ย มันส่งผลจริงๆในแนวรุกที่ไม่หวือหวาเท่าไหร่ถ้าใช้นักเตะไทยเนี่ยแบงคอกเหนื่อยแต่อย่างที่บอกว่าคือนี่เป็นการลองทีมอุ่นเครื่องแบงคอกเขายังเก็บนักเตะตัวหลักไว้หลายคนนะวิลเลียนโมต้ามามุด ทิติพันธ์ทศวรรษปกเกล้าอนันต์เอเวอร์ตัน ปฏิวัติคำไหมซึ่งเขาจะเก็บไว้เจอบุรีรัมย์เลยแต่ผมว่าเดี๋ยวเขาใช้อีกชุดหนึ่งน่าจะดีกว่านี้แต่ก็ยังต้องปรับคือผมว่าเกมรุกแบงคอกต้องดีกว่านี้หากจะสู้กับบุรีรัมย์แล้วก็เกมรับวิงแบ็กสองฝั่งเขาเล่นเกมบุกจนเพลินจนเกินไป เพราะฉะนั้นอาจจะต้องปรับในจุดนี้การเจอบุรีรัมย์อาจจะต้องรัดกุม แต่เดี๋ยวรอดูว่านัดเจอบุรีรัมย์แบงคอกจะเป็นยังไงแต่อย่างที่บอกเห็นจากชุดนี้เนี่ยถึงแม้จะเป็นชุดสำรองเนี่ยแต่หลายๆคนก็สามารถเป็นตัวจริงให้กับทีมได้ยังต้องปรับฟอร์มการเล่นพอสมควรเลยสำหรับแบงคอกนะครับเมื่อวานนี้คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างในเกมอุ่นเครื่องการกุศลสนุกไหมลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยผมว่าเป็นเกมที่สนุกนะแล้วก็อย่างที่บอกเมืองทองเนี่ยยังคงเล่นมันแล้วก็เกมรุกบุกแหลกไว้ใจได้แต่เกมรับอาจจะยังมีเสียวๆอาจต้องปรับแต่ผมว่าโอเคเลยเดี๋ยวรอน้องการธนวัฒน์และโควต้าเอเชีย เมืองทองน่าจะสมบูรณ์มากขึ้นแล้วกันนะครับอ่ะแฟนเมืองทองแฟนแบงคอกลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้รวมไปถึงนะครับคลิปนี้คิด พูดถึงเรื่องราวของน้องบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญากันหน่อยนะครับดาวเตะป้ายแดงที่ย้ายจากเมืองทองไปอยู่กับอุระวะเรดเดมอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยสัญญายืมตัว6เดือนพร้อมกับออปชั่นซื้อขาดเดี๋ยวเอกนิษฐ์จะเดินทางไปช่วงต้นเดือนสิงหาคมนะครับ เนี่ยต้นเดือนสิงหาคมน่าจะสัปดาห์หน้าน่าจะเดินทางไปแล้วแล้วก็ฝึกซ้อมกับทีมก่อนจะลุ้นลงสนามช่วยอุระวะเรดเดมอนในช่วงเลกที่2นะครับล่าสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งพิธิวพลสังขพันธ์นะครับนี่ก็เป็นล่ามของน้องเช็คสุประโชคสรชาติแล้วก็เป็นคนที่รู้จักฟุตบอลเจลีกเป็นอย่างดีเนี่ย ได้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องราวของน้องบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาด้วย พี่ที่บอกว่าในมุมมองของเขาเนี่ยรู้สึกดีที่มีนักฟุตบอลไทยมา ที่เจลีกเยอะๆ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่บุ๊กต้องต่อสู้กับการมาอยู่ญี่ปุ่น ก็เรื่องการปรับตัวนั่นแหละเขาบอกว่าเอกนิษฐ์ก็เคยมาซ้อมแล้วรู้อยู่แล้วว่าต้องปรับอะไรต้องทำอะไรดังนั้นความยากสิ่งเหล่านี้ก็เหมือนกับสุภโชคชนาธิปในช่วงแรกเหมือนกันใช้เวลาปรับตัวกว่าจะเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้แน่นอนเอกนิษฐ์กับสัญญาครึ่งปีเขาอยากให้ใช้เวลาครึ่งปีตรงนี้ปรับสภาพร่างกายตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อให้ทีมเขาเห็นหลังจากนี้ให้อุระวะซื้อไปร่วมทีมก่อนเป็นนักเตะของเขาแล้วก็เติบโตไปเรื่อยๆดังนั้นครึ่งปีของเอกนิษฐ์เนี่ยค่อนข้างสำคัญมากๆเพราะเวลาการสร้างร่างกายมันต้องใช้เวลาเยอะเขาก็ขอให้กำลังใจก็เรื่องจริงนะครึ่งปีเป็นครึ่งที่อย่างเหมือนสุภโชคอ่ะต้องปรับเรื่องของสภาพร่างกาย แต่ที่บอกว่าบุ๊กไปสู้อยู่แล้วนะครับน้องเขาทัศนคติดีมากอยู่แล้วเขาบอกว่าเขารู้เขาต้องเจออะไรแต่เขาอยากจะลองอยากจะไปและเขาอยากจะไปเล่นเจลีกให้ได้ เพราะฉะนั้นก็ติดตามให้กำลังใจน้องบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญากัน ไปอยู่กับทีมใหญ่อย่างอุระวะไม่ง่ายแน่นอนนะครับ เพราะนี่อุดมไปด้วยนักเตะซูเปอร์สตาร์ทั้งนั้น แต่ในเมื่อโอกาสมาแล้วมันไม่มีอะไรเสียหายสู้เต็มที่เชื่อว่าน้องบุ๊กพร้อมมากๆเลยนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ใน channel ต้องซุยขอบคุณทุกการรับชมที่สำคัญฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ channel ต้องซุยกันด้วยรวมไปถึงนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเกรเน่กาโนล่าบาพัทที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นมีประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่ม5 กรัมเพียงแค่70 แคลเท่านั้นมี2รสชาติให้เลือกทานรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรสคุกกี้แอนด์ครีมในราคาเพียงแค่12 บาทซื้อกันได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาคลิปนี้ไปก่อนผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้เจอกันใหม่สวัสดีครับ